ในอนาคตต่อไปไม่ว่าจะเป็นปีหน้าหรือว่าปีต่อไป ก็คงจะต้อง ยกระดับผลสัมฤทธิ์ขึ้นไปเพราะว่า เป็นปัจจัยหนึ่งซึ่ง จะทำให้ลูกหลานของเราได้เท่าเทียม กับ นักเรียนที่อยู่ ข้างล่างนะครับ
ใช้ท่านใช้โมเดลอะไรมีไหมมีหลักอะไรในการเพิ่มคะแนนโดดเด่นเนี่ย
หลักก็คือผมจะให้คุณครู DLTV นี่ ผมจะใช้บางส่วน พูดตรงๆนะครับ ยกเว้นชั้นป .6 ผมจะใช้ไม่เต็มร้อย ส่วนชั้นอื่นก็จะใช้ DLTV ในการเรียนการสอน แต่ว่าชั้นป .6 นี่เป็นกรณีพิเศษ
หนึ่ง ใช้ DLTV
ครับจะใช้ DLTV
ในชั้นอื่น
ในชั้นอื่นก่อน แล้วส่วนชั้นป .6 ก็จะ ใช้หลัก ในการ ติวเสริม
ติวเสริม
สอนซ่อมเสริม ถ้าใช้ DLTV อย่างเดียวก็คงจะไม่ขึ้นนะครับ ซึ่ง คุณครูเขาก็ มีความทุ่มเท นะครับ แล้วก็เอาใจใส่ต่อลูกหลานของเราของเขานะครับ ซึ่งทำให้ผลสัมฤทธิ์ ในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาเราอยู่ในลำดับต้นๆ แล้วก็ปีนี้เราก็ประสบผลสำเร็จ นะครับได้ที่ 1 ด้วย
อื
นะครับ
มสุดยอด เดี๋ยวขออนุญาตคุณครูที่สอนป .6
ครับ
ใช้
คุณครูกองศิลป์ครับ
ใช้เทคนิคอะไร
ใช้เทคนิคยังไงครับ
อันนี้จะไปทำคลิปนะนี่เอาทันทีเลยนะเนี่ย
ก็ไม่มีเทคนิคแล้วค่ะแต่ว่า จะดูสมมติว่าปีเมื่อกี้เราจะวิเคราะห์เด็กก่อนว่าเอ๊ะเด็กเราเก่งกี่คนไม่ได้กี่คนพอเราวิเคราะห์เสร็จเราก็จะจับเด็กที่ไม่เก่งนะคะเอาไปสอนที่บ้าน
โอ้ไปสอนที่บ้านเลย
จะได้ทันเพื่อนเพราะว่า
บ้านอยู่นี่เหรอ
บ้านอยู่นี่ค่ะ
อ๋อแต่ครูอยู่กับที่นี่
ค่ะค่ะ
โอ้ปีนี้ท่านจะได้ที่หนึ่งอีกแล้วเนี่ย
<laughs> สาธุค่ะ
เอาจริงๆเออ
แล้วก็ให้ก็จะเสริมแรงเด็กเพราะว่าเด็กถ้าบอกว่าติวเน็ตเขาจะเบื่อ
ครับ
แล้วก็ได้วิธีคือเสริมแรงเด็กคือช่วยกันนะลูกๆเราช่วยกันนะคะเราครูเหนื่อยเธอก็เหนื่อยแต่เมื่อเหนื่อยเราก็ได้ประสบผลสำเร็จความรู้ได้กับเธอไม่ได้กับครูก็จะบอกเขาแล้วก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้เขาทุกวันค่ะ
อืมอืม อืมอืม อืม
แล้วก็บ้านเด็กพอดีเด็กเขาก็มีอยู่ใกล้อยู่ไกลคนไกลจะไปรับไปส่ง
อืมอืม
ตอนเย็นทุกวันค่ะ
อืม
ส่วนอยู่ใกล้ก็ให้เดินกลับบ้านได้และที่สำคัญคือ เวลาค่ะสละเวลา เป็นอย่างมากทั้งครูและเด็กค่ะ จะต้องเด็กก็ เสาร์อาทิตย์ทั้งที่เขาจะต้องไป พักอยู่บ้านอยู่กับบ้านไปทำโน่นทำนี่เขาก็ไม่ได้ไปเขามาโรงเรียนปิดเทอมก็ไม่ได้ปิดค่ะก็สอนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยเนี่ย
ค่ะก็เป็น
นี่อยากเจอแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เจอถ้าเจอ
ก็ไม่มีเทค <laughs> ค่ะก็
คือเราถ้าเราจะประสบความสำเร็จในการทำอะไรนะคุณครูนะท่านผอนะ
ค่ะ
ให้ดูที่เวลา
ค่ะ
ครับ
ที่เราให้กับมัน
ค่ะ
เนี่ยอย่างคุณครูเนี่ยให้เวลากับการเรียนการสอนเยอะมาก
ค่ะ
ที่พูดมาทั้งกลางวันกลางคืน
ใช่ค่ะ
ทั้งวันหยุดเพราะฉะนั้นผลที่ออกมา มันจึงชัดเจน บางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการที่จะได้ผลที่เป็นเลิศแต่เราให้เวลามันแค่นิดเดียว
ค่ะ
คือเรามีความพยายามนิดเดียว
ครับ
มันก็ไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าชัดเจนมาก นะครับโดยเฉพาะการให้เวลาแล้วก็ส่งเสริมจากผอ.
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ผมดูสภาพของโรงเรียนเข้ามาก็ประทับใจนะ
ครับผม
สภาพแวดล้อมถนนก็เป็นถนนคอนกรีตอาคารเรียนก็สีสดใสน่าเรียน
ขอบคุณครับนายครับ ครับ
นะ